สวัสดีครับ เจ๊านี้ก็อยู่ตี้เจียงฮายนะครับ บ้านผมเอง วันนี้อยากกิ๋นข้าวปุกฝีมืออี่แม่ แม่ก็เข็นครกมาเลยว่าจะโชว์ฝีมือต๋ำหื้อกิ๋นผ่อ เพราะว่าต๋อนละอ่อนเนี่ยแม่ต๋ำหื้อกิ๋นบ่อยๆ แล้วก็อร่อยตวยครับ วันนี้ล้างครกมาเรียบร้อยแล้วก็จะต๋ำโชว์หื้อตวย หุงข้าวฮ้อนๆ เนาะ ขั้นต๋อนก็บ่ได้ยากหยังครับ แค่มีงาแล้วก็ใส่เกลือไปสักหน่อย ต๋ำงากับเกลือเข้าไปก่อน แล้วก็เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวใหม่เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในครก แล้วก็ต๋ำหื้อเข้ากั๋นจ๋นได้ตี้ แล้วก็เตรียมเอาไปกิ๋นไปจี่ ข้าวปุกก็คือข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวใหม่นะครับ นิยมกิ๋นกั๋นช่วงฤดูหนาวนะครับ รสชาติก็จะนุ่มหนึบ กิ๋นอุ่นๆ รับลมหนาว ใส่งา เพื่อความหอมอร่อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากทางอีสานก็คือข้าวจี่นั่นแหละครับ กิ๋นอิ่มท้องแล้วก็อร่อยม่วนตวยครับ นั่งกิ๋นแล้วก็อู้กั๋นไปรอบก๋องไฟเนาะ ก็ต๋ำไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นตั๋วงาเนี่ยเข้าไปในเนื้อข้าวเหนียวนะครับ ใผชอบงานักๆ ก็ใส่งานักไปหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาแป๋งหื้อมันเป๋นแผ่นเพื่อเอาไปจี่ หรือว่าจะกิ๋นเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอี่ป้อท่าทางจะหิวแล้วครับ ก็กิ๋นไปเลย กิ๋นบ่ปอ เอามาจิ้มน้ำพริกแหมกำ โอ้ อร่อยขนาดเลยครับ อันนี้ก็บ่ว่ากั๋นนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ กิ๋นแบบใดก็ได้ อันนี้เอาไปจี่นะครับ น้องอุ้ยเอาไปจี่บอกว่าหอม อร่อยดี ลองไปเยียะกิ๋นตี้บ้านก็ได้นะครับ เยียะง่ายๆ อร่อยตวย สำหรับคลิปนี้ขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ